สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ ฝนตกครับวันนี้ ตูนเลยจะพาทุกคนมาส่องกบ ชวนพี่โต้งมาครับพี่โต้งพามาทุกคนที่ทุ่งนาครับ มาส่องกบ นี่ฮะ เราจะส่องไฟครับนี่คนพามา
ทำไมเนี่ย
นี่ครับ จะไปส่องกบกันนะทุกคน โอ้ไม่เคยเลยอ่ะ ไปไปไปจะได้กบบอ อุ้ยเจอลูกเป็ดนะ จมน้ำทุกคนช่วยชีวิตมา จะรอดไหมเนี่ย ยังหายใจอยู่เห็นไหม ฝนตกน้ำท่วม ต้องรอนะเจ้าเป็ดไปเลย ไม่ต้องเลย ตูนเช็ดก่อน ต้องเช็ด ต้องรอดนะเจ้าเป็ดน้อย มันจมน้ำ
เฮ้ย
แล้วตัวอื่นมันจะไม่ลงไปอีกเหรอพี่ ไม่ต้องเลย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  ดีนะมาเจอน่ะ
ได้เปล่า
มีใดไหมพี่ เห็นอยู่ทุ่งนาครับ ตัวนี้ตายแล้ว ช่วยชีวิตเป็ดก่อนทุกคน เริ่มแห้งแล้วทุกคน ต้องทำเขาเบาๆ หายไวๆเจ้าเป็ดน้อย เจ้ายังเล็กนัก รอดแล้วเจ้าเป็ดเอ้ย รอดแล้วรอดแล้ว
ตาใสแล้วตาใสแล้ว
ตาใสแล้ว คุณน่ะคุณน่ะอย่าไปตกน้ำอีก
ต้องขัง
แล้วเจ้าเป็ดน้อย อุปกรณ์ ส่องกบ
เอาถือ เมื่อที่ใส่นะ
ไปทุกคน พร้อมพร้อม
นี่ไง
โอ้เพียบเลย
โอ้กระโดดออกแล้วต้องเอานี่บอกกระป๋อง
เพียบเลยทุกคนจับไม่ทัน
จริง
บรรยากาศโอ้ย
ลงไปแล้ว
ไปทุกคนไป มืดตื้อเลยทุกคนจะบอก
เนี่ยตัวนึงตัวเริ่มเลยไหมล่ะ
ไหน
นู่นน่ะหน้าเข้าหมานะ เขียดเขียดเขียดเห็นหรือเปล่า นู่นน่ะนู่น นู่นหน้าคอก
เห็นแล้ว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  ตาใสๆ ทุกคน
เอาจับเอา จับใส่เลยจับใส่นี่นะแล้วก็พลิกออกมาจับจับ
เข้าแล้ว
จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือจับเลยปุ๊บเลย ครอบ แล้วก็พลิกออกมาใส่เนี่ยเปิดฝาทำไมอันเนี้ย
นี่ครับทุกคน เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ต้องเปิดเอา
บอก
โอ้ย ไม่ปิดฝาไว้
ไม่เคยทุกคนครั้งแรก โอ้ เนี่ย ครั้งแรกอันนี้
ปิดไว้
อ๋อ
เดี๋ยวตรงไหน
อ๋อใส่ตรงนี้อ๋อโอเค ไปต่อไปต่อ ประสบการณ์ครั้งแรก
ฝนตกน้ำท่วม
น้ำท่วม
โอ้ยหมาพวกนี้
มาเดินนำไปกบวิ่งหนีหมด
เขาเรียกเขียดไม่เรียกกบ
เขียด ยังไงยังไง
จริงๆมือจับออก ทันต้องถอดรองเท้าไป
นี่ค่ะเป็นทุ่งนาทุกคน ถ้าเกิดปิดแฟลชนะ นี่ ส่องไฟ ทุกคน
ถอดรองเท้าก่อน ใส่ เดี๋ยวที่จับ วางไว้เนี่ย
นี่ตูนไม่ได้เปิดแฟลช
อาเกียด จับไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดินไม่ทัน ไหนพี่โอ้โห นี่ครับทุกคน นี่ ปักเบ็ดไว้เหรอ
เดี๋ยว
บอก
ไม่ได้ปัก
อ๋อ
เขาปัก
ฟืบ น้ำ เนี่ยทุกคน บรรยากาศ สมุนตามมาด้วยลง ไหนไหน ไหนปลา
ปลาไม่ได้น้ำหลังนี้
อุ้ย คน อะไร ปลาครับ ได้ปลาทุกคน โอ้ ตาดีมากๆอะ <laughs> ตุงไม่เห็นเลยนะบอกตรง อุ้ยเสียงน้ำเสียงปลาน้ำปลากระโดดทุกคน โอ้
เอานี่ไง ทิ้งแก้วกระป๋อง
ได้อีกหนึ่ง กบเขียดเขียดทุกคนเขียด ตาดีตาดี ฝึกไว้ทุกคนเดี๋ยวมันทุ่งนา อะไรอะไร <laughs> ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ตาดีมากครับทุกคน ไม่ได้
น้ำละ
มันน้ำไปแล้ว
ไม่งงเจ็บ
ตาสมุนตามมาด้วย
มาไม่ช่วยอะไรเลย
นี่มาช่วยเดินตาม <laughs> เนี่ย พี่กล้ามาคนเดียวป่ะนี่
มาคนเดียวทุกวัน
ว้าย บ้านไหนมีงานเนี่ยเนาะ
นี่ปลาช่อนตัวนี้เดี๋ยวไปดู
ฮะ ฮะ
กบชอบอยู่ตรงเนี้ย พันอยู่
พระจันทร์ โดดลงไปจุ๋มเลย
ยาวยาวมอง
อุ้ยซากงูทุกคน
มีนะปลาช่อนปลาช่อน มีสองตัวเลย ทำไงดี ลง ไปมั้ย นี่งูเนี่ย เห็นงูไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ว้ายเฮ้ยพี่ต้อง
งูเหลือมเนี่ย
แต่ย่านให้ทุกคนเห็นงูบ่ เนี่ย ว้ายพี่ต้องอย่าไปทับเขา เนี่ยเขี่ยให้ดูเฮ้ยไปไปไป
ยิงตัวนี้จะตายตัวนั้นยังตัวเดียว
โอ้ยงูทุกคน
ปลาลง
ลงไปแล้ว
รอกินปลา
งูกินป่า
โอ้ปลาช่อน เนี่ยซากมันเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ไว้เจองูด้วยทุกคนแต่ยากแท้ปะปะเหอะปะเหอะ
กลัวแล้ว
อะไรนี่
ฮะ อืม
แค่เจองูทุกคนแต่ย่านกลัวเลย มันมืดแหม มันมืด พอแล้วทุกคนเห็นงูแล้วย่านเลยตูน เดินมาไกลมาก เดินมาไกลมาก ไปนำทางนำ แต่ย่านแต่ย่าน ป้าพี่โตงไปใส่รองเท้าเหยียบแต่น้ำ นะทุกคน คลิปนี้ก็พาทุกคนมา จับเขียด จับปลาจับกบ
ทางเนี่ย
จับทุกอย่างที่เจอ แต่ไปก่อนเจองูแล้วรู้สึกไม่ค่อยดี
งูนี่
ครับได้เท่านี้เท่าที่เห็นนะครับทุกคน มามามาไปเล่นน้ำอะไรนะ
ไปแล้ว
อากาศเย็นมาก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
พอแล้ว
ฝากย้อนดูคลิปด้วยนะครับ
พอแล้วกลับ
โอ้
ไม่เอาละ
ขอให้ดูตามทางไปอีกก่อนเนาะ
อยู่ที่ทาง หลังคา
ต้นข้าวทุกคน ปูนา นี่ครับทุกคน ทุบ ปึ๊บ
อยู่ที่ ใจเจอยัง ดูยัง
เสร็จแล้ว
ดูแล้วที่กัน
ไปไหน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  พาดพี่โตงคือตาดีตัวมองเลยตัวไม่เห็นอะไรเลย
ตัวเล็ก โอ้ยนกไปแล้วนกไปแล้ว
ไหน
ไปแล้วมั้ง
ไม่เห็นเลย
นกไปแล้วมั้ง
ดูตามทางอีกทุกคน เผื่อได้อีก
โอ้โห
ฝนลงเม็ดอีกแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวเนี่ย
ไหนไหน
เอาหันหน้าหนีเลย เปิดฝา
โอ้ ตัวน้อยทุกคน มา เนี่ยทุกคนมืดตื้อ เสียงปลา
ปลาติดเบ็ด เฮ้ยกบติดเบ็ดนี่กบนี่กบเอากบก่อน
ฮะ ทุกคนดู
มวย มวยเบ็ด
ไม่แหกลื่น
นี่ไง
โอ้ยทุกคน
เนี่ยเรียกกบ
กบติดเบ็ดทุกคน เนี่ยหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานชาวอีสานทุกคน เราทิ้งเบ็ดไว้อย่างนี้ นี่ที่ทุ่งนานี่ทุกคน โอ้ข้าวล้มหมดเลยอ่ะพี่ ข้าวล้มหมดเลย นี่แหละที่ทุ่งนาเนี่ย คลิปนี้ไปจริงๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ